ตื่นเถิดชาวไทย ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนา ปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคง ยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ The List Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่นี่คือรายการนี้นะครับ ซึ่งเป็นรายการที่เราจะนำเสนอผลงานทางวิชาการและทางภาคปฏิบัติมาเสนอที่เป็นต้นแบบให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ วันนี้เรามาคุยกับท่านผู้ชมกันอยู่ที่นี่ครับ ที่อุดมการ์เด้นนี่นะครับ ดำเนินสะดวกนะฮะจังหวัดราชบุรีครับ ซึ่งก็ เป็นสถานที่ ที่อุดมการ์เด้นได้มาปรากฏอยู่ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มา พูดคุยกันในวันนี้ แล้วก็ในเรื่องของข่าวคราวในวงการเกษตรในวันนี้เนี่ยนะครับ พูดถึงเรื่องของทางการเกษตรนะครับ ไม่เฉพาะแต่เพียงเรื่องอาหารเพียงอย่างเดียวนะครับ ในเรื่องของต้นไม้ในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับ ซึ่งสร้างความชุ่มชื้นให้กับแผ่นดิน สร้างความสุขให้กับประชาชน ให้กับชีวิตทั้งมนุษย์และสัตว์นี่นะครับ ซึ่งมันก็ครอบคลุมควบคู่กันไปแล้ววันนี้เป็นโอกาสดีมาก พอเข้ามาถึงสวนอุดมการ์เด้นนะครับ ก็เราได้พบกับความร่มรื่นและความสวยงามกับไม้ประดับเนี่ยนานาพันธุ์หลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะ ในวันนี้ได้มาพบ สิ่งที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมในวันนี้ ก็คือในเรื่องของธุรกิจเกษตรครับ สิ่งหนึ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่นั่นก็คือทายาทเกษตร ซึ่งเป็นบุตรเกษตรกรนั่นเองที่จะต้องสืบทอดธุรกิจเกษตรนะ แต่ประเทศไทยเราเนี่ย หายากเหลือเกิน กับลูกของเกษตรกรที่จะมาสืบทอด การเกษตรให้เป็นธุรกิจเกษตร แต่วันนี้เราได้มาที่อุดมการ์เด้นเรามาเจอแล้วครับนี่คือใช่เลยอุดมการ์เด้นครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับ อุดมการ์เด้นนะครับ นั่นก็คืออาจารย์อุดมฐิตวัฒนสกุลนะครับ ซึ่งท่านเป็นนิสิตเก่าดีเด่น สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์และเป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ซึ่งก็เป็นผู้นำทางความคิดทางด้านการเกษตรนะ แล้วก็ได้คลุกคลีกับวงการเกษตรมาเป็นเวลานาน และสิ่งสำคัญคือเป็นลูกเป็นบุตรหลานของเกษตรกรโดยแท้จริง สถาบันการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นั่นก็คือเป็นสถาบันที่ มีการผลิตบัณฑิตสาขาการเกษตรด้วยกันทั้งสิ้นเลยทีเดียวนะครับ ไปพบกับอาจารย์อุดมฐิตวัฒนสกุลนี่ตัวจริงเสียงจริงอยู่นี่แล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์อุดมครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทวินครับ
ขอบคุณมากเลยครับที่เปิดโอกาสให้เราได้เข้ามาเปิดดูในสวนอุดมการ์เด้นวันนี้
ครับ ครับยินดีที่ได้รับเกียรติจากอาจารย์ทวินนะครับเข้ามาเยี่ยมชมที่อุดมการ์เด้นโดยเช่นกันครับ
ครับ อ่าผมชื่นชมเรื่องนี้ครับ เรื่องธุรกิจเกษตร
ครับ
เรื่องทายาทเกษตรกรเนี่ยซึ่งหายากเหลือเกินประเทศไทยที่ทายาทมาสืบทอด ตรงนี้ให้อาจารย์อุดมพูดหน่อยเพราะว่าเป็นเจ้าตัวเป็นตัวจริงเสียงจริงที่สิ่งที่ผมพูดถึงนี่คือใช่เลย
ครับ
นะฮะ
อยากจะเรียนว่าก็โดยส่วนตัวนะฮะก็เป็นลูกเกษตรกรนะครับเดิมทีทำกล้วยไม้อยู่ที่เขตหนองแขมนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสเรียนที่สถาบันการศึกษาก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ อืม
วันนี้นะครับเราบอกว่า เกษตรกรเนี่ยค่อนข้างจะลำบากในสายตาของคนทั่วไปนะฮะก็ปัญหาต่างๆมากมายที่เรารับรู้ว่าเกษตรกรเนี่ย มีผลตรงเรื่องของการทำและก็ขายผลผลิตไม่ได้ราคาทำให้ เขารู้สึกว่า ชีวิตนี้ค่อนข้างจะอยู่ยากนะฮะโดยเฉพาะถ้าลูกหลานเนี่ยเขาเห็นแล้ว
ครับ อืมอืม
ไม่อยากที่จะเป็นเกษตรกรเหมือนคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าเห็นพ่อแม่ลำบากหาเช้ากินค่ำหรือว่าหาเช้ากินค่ำไม่ได้นะฮะก็เป็นหนี้เป็นสินล้นพ้น เราก็เลยทำโครงการนอกจากที่ว่าเราจะทำการเกษตรเราทำโครงการในเรื่องของ เอายุวเกษตรกรหรือว่าเด็กเล็กๆเนี่ยมาเรียนรู้ด้านงานเกษตรนะฮะให้เขารู้ว่าคุณค่าในงานเกษตรเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างตนนะฮะสร้างสังคมโดยเฉพาะที่จะทำเงินตราเข้ามาสู่อาชีพที่มั่นคงและสุจริตได้งานเกษตรเนี่ย
ครับ
เราจะรู้ว่าวันเนี้ยงานเกษตรมันเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับคนทั่วไปแต่สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ก็คือว่างานเกษตรเนี่ยมันพลิกโฉมเปลี่ยนโฉมไปอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะคิดวางแผนจัดการทำเข้า ผลผลิตเข้าสู่ท้องตลาดอย่าง มั่นคงยั่งยืนวันนี้ก็เคยก็ก็ก็เลยอยากจะให้อาจารย์ถวิลรับรู้ว่า งานเกษตรเนี่ย เปลี่ยนจากเดิมไปมากนะฮะจริงๆเราได้เจอกันที่นี่ครับ
ครับ ครับสิ่งที่ผมคิดมามาก่อนหน้านี้นะว่าจะถามอาจารย์อุดมมาว่าเอ๊ะ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์อุดมเนี่ยได้จบ การศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คนที่จบปริญญาเนี่ยไม่น่าจะมาเป็นเกษตรกรไม่ค่อยจะเห็นนะที่มาเป็นเกษตรกรเนี่ย
หลายคนบอกว่า
คิดอย่างไรคิดอย่างไรทำไมไม่ไปนั่งในห้องห้องแอร์เป็นเจ้าคนนายคนไม่ดีกว่าหรือที่คุณพ่อคุณแม่เขาบอกเอาไว้เนี่ย
อืม ครับอย่างที่อาจารย์ถวิลพูดก็คือว่าเด็กสมัยเนี่ยนะฮะเขาก็ถ้าเรียนจบนะฮะก็ไม่อยากจะลำบาก
ครับ ครับ
ภาคการเกษตรนะลำบากมาก
อืม
ไม่อยากที่จะไปทำกลางแดดนะฮะ
ครับ
แดดก็ร้อนตัวก็เหม็นนะฮะทีนี้งานเกษตรเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเป็นคนแข็งแกร่งนะฮะแล้วบอกว่าถ้าคนที่จบมาเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่ไปทำงานด้านการเกษตรอยู่ในออฟฟิศนะฮะเป็นผู้บริหารจริงๆแล้วงานเกษตรเนี่ย
อืมอืม โอ้ครับ
นะทำได้ทุกสถานะ
โอ้
นะฮะ
ครับ
ที่เหนือกว่าคนอื่นก็คือว่าเราทำได้ทั้งในออฟฟิศแล้วก็งาน field นะฮะวันนี้ก็เราก็จะสอนเด็กๆนิสิตนักศึกษาที่มาเรียนที่อุดมการ์เด้นเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาเนี่ย
อืม
เติบโตขึ้นมาในยุคหลังเนี่ยเขาเป็นคนไม่สู้งานเราจะเริ่มสอนให้เขาเนี่ยมีความ
ครับ
แกร่งกล้าสามารถรู้จักอดทนนะฮะ
อืม ครับ
มีความรู้ควบคู่กับคุณธรรมตรงนี้ก็คืองานเกษตรที่อาจารย์บอกว่าเราไม่ได้ ทำแบบเหมือนสมัยก่อนนะฮะ
อ่า
แล้วก็คนหลายคนเนี่ยเขาไม่อยากที่จะไปทำการเกษตรเพราะว่าตัวอย่างที่เขาเห็นเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่เขารู้สึกว่าถ้าทำไปแล้วเขาจะต้องลำบากนะเราก็จะจะต้องสร้างให้เขาเห็นว่างานเกษตรเนี่ยทำแล้วดี มีให้เห็นครับ
ครับ อืมอ่าตรงนี้ประเด็นตรงนี้เนี่ยสำคัญมาก
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เอ่อเรามองว่า เอ๊ะอาจารย์อุดมเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย ที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านเนี่ย เลี้ยงกล้วยไม้ทำกล้วยไม้ทำสวนกล้วยไม้ แล้วก็คาดหวังกันด้วยว่าถ้าถ้าเป็นเช่นนี้อาจารย์อุดมคงจะมาตั้งสวนกล้วยไม้ที่ใหญ่โตอยู่แล้ว แต่ว่ากลับกลายเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งอีกละละลอกหนึ่งนะ มาดูแล้วมีแต่ไม้ประดับทั้งนั้นเลยเต็มสวนไปหมดเลยอุดมการ์เด้นนะ
ครับ
แล้วประดับประดาซะอย่างเต็มที่สวยงามนะ ทำไมไม่ทำกล้วยไม้เหมือนกับต้นตระกูลของอาจารย์อุดม
คือในส่วนของเรื่องกล้วยไม้เนี่ยตอนที่ผมเนี่ยได้มีโอกาสเรียนระดับ
ครับ
สูงขึ้นไปเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทำการเกษตรในที่มาทำการเกษตรเพราะเหตุบังเอิญในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะก็เกิดฟองสบู่ทีนี้
ครับ อ๋อ
เรามาเริ่มที่หลังกับญาติญาติที่คนหนึ่งก็ทำมาถึงจะเป็นวงตระกูลกล้วยไม้ใหญ่ของประเทศไทยนะฮะแต่มาเริ่มที่หลังเนี่ยเราตามเขาไม่ทันเราต้องคิดนะฮะวางแผนว่าถ้าเราทำการเกษตรเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้แตกต่าง
อืม ครับ
แล้วก็ผลผลิตที่เราทำเนี่ยต้องขายได้มีความต้องการของตลาดสูงอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าผลผลิตที่เราทำเนี่ยจะต้องนะฮะดูแลรักษาง่ายไม่ใช้ยาเคมีใช้แรงงานน้อยนะใช้ความคิดเข้าไปบริหารจัดการตรงนี้ก็คือทำให้เกิดความแตกต่างแล้วก็นะเราสามารถที่จะสร้างผลผลิตในแนวใหม่ขึ้นมาสร้างตลาดในแนวใหม่ขึ้นมาด้วยตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่ว่าไม่ได้ทำกล้วยไม้เหมือนกับญาติพี่น้องนะแต่ว่ามาทำไม้ประดับก็คือว่า
อืม ครับ
คิดอยู่เสมอว่าดอกกล้วยไม้ถ้าบานไม่ตัดเนี่ยมันก็โรยไปแต่ใบไม้ที่เราทำเนี่ยถ้าไม่ตัดมันก็อยู่บนต้นนะฮะฉะนั้นที่อุดมการ์เด้นเราทำพวกไม้ตัดใบเนี่ย
อืม
ทุกวันนี้เราแค่ทำแค่ตัวประกอบนะฮะแต่ถ้านึกถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเนี่ยมีพระเอกนางเอกนะฮะ
อืม ครับ ครับ
มีแค่สองคนแต่ตัวประกอบเยอะมากมายเลยนะฮะเราจึงมาเน้นทำอีกรูปแบบหนึ่งที่มันแตกต่างจากคนอื่นที่เขาทำก็คือทำตัวประกอบถ้าเป็นภาพยนตร์ทำตัวประกอบแต่ว่าทำไม้ตัดใบก็คือทำตัวประกอบเข้าไปจัดกับดอกไม้ไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าในตลาดก็คิดว่าไอ้เนี่ยคือความแตกต่างแล้วก็สามารถที่จะสร้างเงินสร้างอาชีพได้ดีพอสมควร
อืม อันนี้คืออาจารย์อุดมมองเห็นถึงจุดแตกต่าง
ครับ ครับ
ถึงความแตกต่าง แล้วก็มองข้อดีข้อเสียอยู่ด้วย
ครับ
ก็คือว่าผลดีเนี่ย พอทำไม้ประดับเนี่ยเห็นผลดีกว่าก็คือว่ามันอยู่ได้นาน ไม่ค่อยจะมีความร่วงโรยไปตามดอกของกล้วยไม้ ไม่เหมือน
ถูกต้อง
ดอกกล้วยไม้ตัดดอกมันก็เลิกกันไปหายกันไปใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยใบเนี่ยมันคงสวยงามอยู่นาน อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ อีกประเด็นหนึ่งที่ได้มีการตัดสินใจได้มาทำเป็นไม้ประดับในประเทศไทย อาจารย์อุดมเนี่ย ก็เป็นนายกสมาคม ไม้ประดับแห่งประเทศไทยมาด้วยนะซึ่งก็ผ่านมาสดๆร้อนๆนะทีนี้ก็ในวงการไม้ประดับเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยวันนี้เป็นไงครับมองแล้วมันกว้างขวางขนาดไหน
ก็ต้องเรียนอาจารย์ถวิลว่าวันนี้ นะครับ
อืมอืม
ทั่วโลกเนี่ย โหยหาธรรมชาติ
อันนี้ผมถามประเทศไทยนี่ไปทั่วโลกเลยนะ
ทั่วโลกทั่วโลกเพราะว่า
โอ้โหนี่ทั่วโลกนี่ต้องยอมรับกันหมดเลย
คือคือ ผลิตภัณฑ์ที่นี่เราไม่ได้ขายแต่ประเทศไทยแล้วเราส่งออกนะฮะคนเนี่ยต้องการธรรมชาติ
อ่า อ่าครับ ครับ อืม
เข้าหาเข้าถึง
ครับ
ธรรมชาติ
ครับ
แต่การที่จะเข้าถึงธรรมชาติเราขับรถไปเนี่ยไปถึงหาป่าเขาลำเนาไพร
อืมอืม ครับ
ยาก
อืม
แต่ถ้าเอาธรรมชาติเข้ามาหาตัวเราล่ะ
อืมอืม
เอาไม้ประดับต้นเล็กๆมาตั้งบนโต๊ะล่ะ มันง่ายกว่าถูกไหมฮะ
ถูกต้อง ครับครับ
ฉะนั้นเราพยายามทำไม้ประดับเนี่ยที่เข้าสู่คนบริโภคที่อยู่ในเมือง นะฉะนั้น
อืม ครับ
ทั่วโลกเนี่ยมีความต้องการไม้ประดับนอกจากพืชอาหารพืชพลังงานแล้วนะฮะไม้ประดับก็เป็นอาหารใจอีกอย่างหนึ่ง
ต้องการไหม ครับ อืม
ที่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของมนุษย์
มันนำไปใช้อะไรบ้างครับไม้ประดับเนี่ย
ก็ ถึงวันนี้ถ้าเรื่องของไม้ตัดใบเนี่ยเอาไปใช้ในงานตั้งแต่งานเกิดจนถึงงานตาย
ครับ
นะฮะงานมงคลงานอวมงคล
ทุกงานเลยนะ ครับ
พอไม้ประดับเป็นไม้กระถาง
อืม
ก็แต่งตั้งแต่ในบ้านจนถึงบนบ้าน
ครับ
นะฮะห้องน้ำนะนอกบ้าน
อืม
สวนสาธารณะ
ครับ
ซึ่งเป็นของส่วนตัวกับของสาธารณะ
ครับ
ตัวนี้ไม้ประดับ ใช้เยอะมาก
คือตาม ตามปรัชญาที่เขาบอกว่า
ครับ
เอ่อทำสินค้าต่างๆเนี่ยมันจะต้องดูอยู่ใกล้ตลาด นะแล้วของอาจารย์อุดมเนี่ยโอ้นี่ตอนนี้อยู่ดำเนินสะดวกซึ่งอยู่ไกลจากตลาดมาก แล้วแล้วก็ไอการที่จะต้องเข้าสู่ตลาดเนี่ยมันมันมีความสอดคล้องต้องการอย่างไร แล้วทำไมอยู่ตรงนี้นะ
โอ้ ฮะ
ถึงถึง ขายได้ถึงไปตลาดได้
ครับ ต้องเรียนอาจารย์ทวิน
อ่ะตรงนี้น่าสนใจครับ
ถ้ามีของดี
อืม
ที่ไหนเข้าไปฮะ
โอ
ที่ไหนเขาเข้าหา
้ ครับ
ผมยกตัวอย่างอย่างเงาะอร่อยอยู่ทางใต้
ครับ
คนจะกินเงาะ
อยู่นาสาร
ว่าคนจะกินเงาะก็ต้องไปก็ต้องไปนาสาร
เงาะโรงเรียนอยู่นาสาร
หรือว่าเงาะอร่อยทางภาคตะวันออกคนอยากจะกินก็ต้องขับรถไปเที่ยว
ครับเมืองจันทบุรี มังคุดอร่อยที่นั่นต้องตามไปโอ้
นะฮะครับผม นะฮะหรือว่าข้าวหอมมะลินะฮะถ้า
อืมอืม
ของไทยนี่มีชื่อเสียง
ครับ
อยากจะกินข้าวหอมมะลินะพันธุ์แท้ของดีๆต้องไปอีสานแต่วันนี้เรื่องของระบบโลจิสติกส์และการค้าเนี่ยเขาสามารถที่จะนำผลผลิตเนี่ยเข้ามาขายในเมืองได้แต่ว่าถ้าเรามีผลผลิตดีๆผมเชื่อว่า
โอ้นี่ผม ครับ อืม แน่ ครับ
คนที่มีความต้องการเนี่ย
อืมอืม
เขาต้องเข้าถึง
ครับ
อย่างอย่างที่เนี่ยเรามีไม้ใบ
ครับ
ที่แปลกแตกต่างเราพัฒนาพันธุ์ขึ้นมาใหม่นะไม่ว่าจะเป็นพวกฟิโรดอนเล็บครุฑนะ
ครับ
เรามีพันธุ์แปลกๆใหม่ๆ
อืมอืม
และมีคุณภาพมี
ครับ
ปริมาณนะฮะผู้บริโภคก็ให้เกียรติเข้ามาซื้อเราถึงฟาร์มอันนี้ก็ถือว่า ผลผลิตเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องนะฮะอยู่กระจุกตัวอยู่ติดกรุงเทพเราทำข้างนอกนะมีวัตถุดิบในการผลิตมีพื้นที่มีน้ำสะอาดไม่มีภัยพิบัติธรรมชาติหรือว่าถ้าเราป้องกันภัยพิบัติธรรมชาติได้เนี่ยเราก็จะอยู่รอดโดยเฉพาะดำเนินสะดวก
ถูกต้อง อืม
มีแหล่งวัตถุดิบก็คือกาบมะพร้าว นะฮะเป็นวัตถุดิบที่ที่เยอะไปหมดเลยเราดึงเข้ามาปลูกนะฮะแล้วก็เรื่องของการขนส่งจริงๆแล้วราชบุรีเนี่ยไม่ไกลจากกรุงเทพ
อืมครับ ครับครับ อืม
วิ่งชั่วโมงเดียวถึง
ครับ
ฉะนั้นคนที่จะซื้อของเราไปเข้าไปขายในเมืองหลวงหรือว่าส่งออกต่างประเทศเขาสามารถที่จะ เข้ามาถึงเราได้นำผลผลิตคุณภาพเข้าไปสู่ลูกค้าผู้บริโภคในตลาดได้ไม่ยาก
โอ้ ครับ อันนี้ก็คือผมต้องยอมแพ้แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ย
<laughs> ครับ
พอถามว่ามันอยู่ไกลตลาดขายไม่ได้เนี่ย
ครับ
ในที่สุดก็คือตลาดมันตามมาหาเอง
ครับเขาบอกว่าทำน้อย
คือของดีอยู่ที่ไหนมันไปเอง
ทำน้อยขายยากทำมากขายง่าย
อันนี้ปรัชญานี้ถูกต้องเลยนะ
ถ้า กลุ่มเกษตรกรนะที่เขาอยู่ได้ก็เพราะว่าเขารวมกลุ่มกัน
อืม ครับ
บางคนก็ทำใหญ่อย่างอุดมการ์เด้นไม่ได้เนี่ย
อืม ครับ
ก็ทำหลายๆคนนะฮะรวมกันเป็นกลุ่ม
อืมอืม
ก็มีจำนวนมีปริมาณมีคุณภาพตลาดก็เข้าไปหา
อ่า
อันนี้ก็คือปรัชญาที่ว่าทำน้อยขายยากทำมากขายง่าย
อืม
นะส่วนของเราเนี่ยข้างๆก็เป็นสวนผลไม้
ครับ
ไม่มีใครทำไม้ประดับเราก็ต้องทำขยายให้มากขึ้นนิดนึง
อืม ครับ อืม
อันนี้อันนี้คือเรื่องการบริหารจัดการด้านการเกษตรแล้วก็แนวความคิดที่เราจะต้องทำของดีให้เขามาซื้อมาบริโภค
อืม
ของดีมีคุณภาพนำตลาด
ครับ อ่าครับก็ไม่มีประเด็นปัญหาในเรื่องนำตลาดทีนี้สิ่งที่ผมเปิดเปิดหัวไว้เมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ที่ว่า
ลูกเกษตร
ธุรกิจเกษตร
อ่า
การสืบทอดลูกเกษตรที่สืบทอดทายาทเนี่ย
ครับ
นะซึ่งก็เข้าธีมพอดีเลยนี่คือถือว่าเป็นการสืบทอดแล้วก็มีความเห็นในเรื่องของธุรกิจเกษตรอย่างไรเกษตรกรเนี่ยกลายเป็นนักธุรกิจเกษตรไปแล้วตรงนี้ มองมองอย่างไงครับ
คือวันนี้เราจะทำเกษตรแบบ
อืม
ดั้งเดิมเนี่ย
ครับ
ถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้แต่ว่าอยู่แล้วเนี่ยมันก็เหมือนเดิม
อืม
นะฮะไม่ได้มีความแปลกแตกต่างกันออกไป
ครับ
การเกษตรเนี่ยถ้าเราทำให้เป็นธุรกิจเกษตรนะฮะ มันก็จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาพันธุ์นะฮะเป็นอาร์แอนด์
อืมอืม
ดี มีคนเข้ามาเรียนรู้เราพัฒนาคน
อ่า
ควบคู่กับการพัฒนางาน
อืมอืมอืม
นะมีเด็กๆน้องๆนิสิตนักศึกษาจากสถาบันต่างๆ เกือบทั่วประเทศมาเรียนมาศึกษาอยู่ที่นี่เขาเรียกว่าสหกิจศึกษาหนึ่งเทอมอาจารย์ฝินมามาอยู่ที่นี่นะก็ต้องบอกว่าธุรกิจเกษตรเนี่ยวันเนี้ย
ครับ อืม อืม ครับ
ทำแบบเดิมเนี่ยอยู่ยาก
อืม
เราต้องมาบริหารจัดการในแนวคิดใหม่ก็คือใช้เครื่องทุ่นแรงใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับเรา
ครับ
นะเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆจากต่างประเทศบางครั้งเอามาใช้กับประเทศไทยไม่ได้
อืมอืม
นะต้องเอามาใช้กับเราให้เหมาะสมกับเรามาประยุกต์ใช้บางครั้งเนี่ยเทคโนโลยีที่จากประเทศเขตหนาวเนี่ยมาใช้บ้านเราเนี่ยมันใช้ไม่พอดี
ครับ อืม อืมอืมอืม
นะจริงๆเกิดปัญหาว่าเอ๊ะบ้านเราเนี่ยมันใช้เทคโนโลยีของต่างประเทศไม่ได้จริงๆใช้ได้แต่เอามาแล้วต้องประยุกต์ใช้เหมาะเหมาะให้เหมาะกับเรา
ครับ อ่า
นะลดปัญหาด้านแรงงาน
ครับ อืมอืม
นะแล้วก็ทำเรื่องของอำนวยความสะดวกอย่างที่เห็นด้านข้างบนมีสปริงเกอร์
ครับ
นะวันนี้ถ้าเราไปเดินรดน้ำใช้ฝักบัวรดน้ำสายยางฉีดไม่ได้ใช้แรงงานคนเยอะในค่าใช้จ่ายหมดไปกับเรื่องของแรงงานเราต้องใช้เครื่องแรง
ครับ อ่า อันนี้ก็คือจะต้องวางแผนการจัดการ
ถูกต้องครับ
ครับทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงว่าระดับไหนที่จะเรียกว่าธุรกิจเกษตรได้คือขนาดนี้เนี่ยโอเคแล้วล่ะมันเป็นธุรกิจเกษตรขนาดใหญ่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยขนาดไหน เอ่อบ้างที่เรียกว่าอันนี้คือธุรกิจเกษตร อันนี้คือไม่ใช่ธุรกิจเกษตรอืม
คือธุรกิจเกษตรไม่ได้หมายถึงเรื่องของความเล็กความใหญ่
อ่า
นะฮะ
ครับ
ทำเล็กๆก็สามารถที่จะเป็นธุรกิจเกษตรได้นะฮะแต่ธุรกิจเกษตรเนี่ยผมจะให้ความสำคัญเรื่องของการคิด
อืมอืม
วางแผนจัดการบางครั้งผลผลิตของเราไม่พอเนี่ยเราโคกับเพื่อนบ้านได้ไหมโคกับสวนอื่นๆได้ไหม
อืมอืม
หรือว่าทำคุณภาพเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ ทำได้
อืม
นะฮะก็คือมีแนวความคิดใหม่ๆแล้วก็ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคมีความจริงใจ
ครับ
มีความซื่อสัตย์
อืม
มีความยุติธรรม มีคุณธรรมประจำใจ และก็ค้าขาย นะฮะ ตรงไปตรงมา
อันนี้คือเอ่อเข้าสู่หลักธรรมาภิบาล
ด้วย
หลักธรรมาภิบาลด้วยแล้วก็หลักความโปร่งใสหรือว่าจริยธรรม
ครับ ด้วยฮะเพราะว่าการค้าวันนี้ถ้าเรา
หลักจริยธรรม การค้าขายต้องการค้าขายต้องมีอย่างนี้ด้วยนะ
เอาเปรียบเนี่ยมันไม่ยั่งยืน
โอ้
คนอื่นเขาไปพูดกันเนี่ย
ครับ
ดีๆกว่าจะโตขึ้นมากว่าจะรู้จักโอ้โหใช้ระยะเวลายาวนานแต่พอเสียปุ๊บ แป๊บเดียว
อืม
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เรารับรู้กันอยู่วันนั้นที่เราเราเห็นในเรื่องของสินค้าจากมาจากต่างประเทศแล้วก็บอกว่ามีปนเปื้อนนะมีนมปนเปื้อน
ครับ ครับ
แป๊บเดียวทั่วโลกแบรนด์สินค้ายี่ห้อนั้นหมดเลย
รู้กันไปหมดเลย
รู้อันนี้คือ
ความเสียหายเกิดขึ้น
เร็วมากแต่ว่าเวลาเราทำดีเนี่ยกว่าที่คนเขาจะรู้จักกว่าที่คนเขาจะเห็น
อืม
ความดีมันใช้ระยะเวลายาวนานแต่ มั่นคง
ครับ
อันนี้ธุรกิจเกษตรเนี่ยมันจะมันจึงต้องมีเรื่องเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ใช่ว่าทำมาขายไปแล้วก็ได้กำไรมาอันนั้นก็ถือว่าธุรกิจอย่างหนึ่งแต่ว่ามันไม่มีความ
ครับ
มั่นคงยั่งยืน
อืมทีนี้พอพูดถึงวิสวิสาหกิจชุมชนเนี่ย
ครับ
ของอุดมการ์เด้นเนี่ยไปเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของวิสาหกิจเนี่ย
จริงๆแล้ว
ได้ประโยชน์ได้อะไรเกื้อกูลกันบ้างไหม
โดยโดยตรงเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวในเรื่องของเราไม่ได้เป็นสมาชิกแต่ว่าวันนี้ในส่วนของที่อุดมการ์เด้นเนี่ย
ครับ อืม
เราก็จะมีเรื่องของการอบรมให้ความรู้
ครับ
ก็จะมีกลุ่มอย่างเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีกลุ่มเทศบาลตำบลสิเกาจังหวัดตรัง
จังหวัดตรังภาคใต้
ครับผมเข้ามาเรียนรู้ดูงานก็เป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเข้ามาดูนะครับก็มาเรียนรู้โอ้โหไม้ประดับนี่ทำไม่ยาก
ครับ ครับ อืมอืมอืม ครับ
นะทางโน้นทำสวนปาล์มสวนยางอยู่
อืมอืมเขาจะทำไปเอาไปใช้ทำในสวนปาล์มได้หรือเปล่า
นะแต่ว่า ครับฮะมีแหล่งท่องเที่ยว
เนี่ย ครับ
มากมายมีโรงแรมรีสอร์ทแต่อยากได้ไม้ประดับอย่างเงี้ยไปปลูกไปจัดไปขายได้หรือเปล่าก็บอกได้
อืม อืมอืมอืม
ทำเล็กๆเนี่ยรวมกลุ่มกันเป็นชุมชนที่มีความรักความชอบในอย่างเดียวกัน
ครับ
มาทำฉะนั้นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยคือต้องจดทะเบียนกับรัฐ เป็นนิติบุคคล
อืมอืม ครับ
นะฮะแล้วก็บางครั้งเนี่ยบางที่อาจจะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐซะด้วยซ้ำ
อืมอืม
นี่ก็คือประโยชน์ในเรื่องของการสร้างกลุ่มขึ้นมาฮะอาจารย์วิน
ครับ โอ้ ครับคือเราก็ได้เข้าไปเชื่อมโยงหมายความว่าได้มีการเกื้อกูลกันอยู่ด้วยเหมือนกัน
ครับ
โดยจะไปโดยอ้อม
ก็ให้เรียนรู้ไม่ใช่เฉพาะทางใต้อย่างเดียว
อืมอืม
ทางเหนือทางอีสานก็มาหรือว่าภาคกลางในเขตสุพรรณบุรีสระบุรีเข้ามาเรียนรู้ อันนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ที่ได้กล่าวถึง แล้วก็มีกลุ่มเกษตรกรที่เป็นรายเดี่ยวก็มาดูเว็บไซต์อุดมการ์เด้นปุ๊บโอ้โห
อืมอืม ครับ
ทำไมไม้ประดับนี่มันเริ่มต้นยังไงเห็นว่าตกงานมาแล้วทำได้ขนาดนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ว่า
อืม
เราเรียนรู้ตลอดเวลาไม่ได้ปิดตัวเอง
ครับ โอ
เรายิ่งเปิดให้คนเหนือเข้ามาเนี่ยหลายคนเขามีความรู้อื่นเขาก็แนะนำเราไปด้วย
้ ครับ อืม ครับ
นะฮะ
แล้วแล้ว
แลกเปลี่ยนแชร์ความรู้ซึ่งกันและกัน
ส่วนคนที่เป็นศูนย์มาเลยนะคือไม่เคยมีความรู้ในเรื่องของไม้ประดับเลยแต่ว่าไปรับรู้แล้วพอไปเห็นมาเดินมาสัมผัสทันทีเลยโอ้โหนี่ อุดมการเล่นทำไม้ประดับอย่างนี้
ครับ
มันจะต้องเป็นเงินเป็นทองแน่เลยไอ้กลุ่มศูนย์ตัวเนี้ยเขาเข้ามาพัฒนาตัวเองได้ไหม
ครับ จริงๆแล้วถ้าศูนย์เลยเนี่ยไม่มีอาจจะมีหนึ่งสองสามก็คือมีความรู้และมีความชอบอยู่ในตัวบ้างเล็กน้อย
ครับ อ่า
ถ้าไม่ชอบเลยเนี่ยเป็นศูนย์เนี่ยเขาไม่มา
อืมอืมคือพื้นฐานไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่ไม่
คำว่าเป็นศูนย์ผมนี่พื้นฐานไม่มีเลยแต่พอมาเห็นแล้วรู้สึกชอบ
จริงๆแล้วถ้าคน
อยากจะทำเข้าสู่อาชีพ
คนหรือว่าเรียกว่ามนุษย์เนี่ยโดยโดยสายเลือดโดยผมบอกในความรู้สึกของสัญชาตญาณเนี่ยก็จะปลูกต้นไม้จะเลี้ยงต้นไม้นะฮะเพราะอยู่กับธรรมชาติมานะฮะเพราะคนหรือว่าสัตว์เนี่ยมันเกิดขึ้นมากับธรรมชาติ
อืม อืม อ่าอ่า อันนี้คือฐานเดิมน่าจะมีอย่างนั้น
ฉะนั้นเนี่ยคนบอกว่าไม่มีความรู้เลยเป็นศูนย์เนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจาก
ครับ
ความคิดเฉยๆแต่ว่าสัญชาตญาณเนี่ยคนสามารถทำได้เพียงแต่ว่าเรียนรู้แล้วเข้าใจ เพิ่มอีกหน่อยเดียว
อืม
ก็สามารถทำได้เลยขออย่างเดียวขอให้มีความรักความชอบเป็นพื้นในใจก่อน
อืม
นะและตรงนั้นต่อไปไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ อันนี้ก็คือมันสามารถจะก้าวไปสู่ความเป็นธุรกิจเกษตรได้
ทำได้วันนี้ธุรกิจเกษตรเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องทำแล้วก็ให้ใหญ่ให้ขายได้เงินเยอะๆเราเรียกธุรกิจเกษตรไม่ไม่ได้ไม่ถึงขนาดนั้นทำเล็กๆก็สามารถที่จะเป็นธุรกิจเกษตรได้
นะ และอีก อ่ะอีกความหมายหนึ่งที่ดรพีระเดชได้พูดเอาไว้
ครับ ครับ
ว่าต่อไปนี้ ทัศนคติเดิมที่เราเรียกว่านี่แหละเกษตรกร
ครับ
นี่แหละคือคนทำนาทำสวนทำไร่ทำอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นเกษตรกร
ฮะ
ท่านมองว่าต่อไปนี้ประเทศไทยเนี่ยเกษตรกรเหล่านี้ทัศนะใหม่ที่น่าจะเกิดขึ้นน่าจะ เรียกว่า ธุรกิจเกษตร
ครับ
หรือว่านักธุรกิจเกษตร
นักธุรกิจเกษตร
ท่านท่านให้ความให้นิยามอย่างนี้เอาไว้
ครับ
จำกัดความอย่างนี้ไว้นี่คือนักธุรกิจเกษตร
ครับ
อาจารย์อุดมมองอย่างนี้แล้วเอ่อเห็นว่าเกษตรกรเนี่ยน่าจะเป็นนักธุรกิจเกษตรไหมประเทศไทย
คือ
ถ้าเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยการพัฒนาภาคการเกษตรของเราเนี่ย
เรียน ครับ
มันน่าจะไปได้อย่างไร ในภาพรวม
ในส่วนตัวก็รู้จักท่านอาจารย์ดรเพเรเดชทองอำไพนะท่านเป็นบุคลากร
นะครับ
ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในด้านของงานเกษตร
ใช่
ท่านส่งเสริมงานเกษตรตลอดก็เป็นรุ่นพี่ผมนะ
แน่ใช่
แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงว่างานที่ว่าจะเป็นงานเกษตรที่จะพัฒนาหรือว่าจำเป็นไหมที่จะต้องเป็นธุรกิจเกษตรผมบอกว่าวันนี้
อืม
ขาดไม่ได้ จำเป็น
จำเป็น
จำเป็นนะฮะ
จำเป็นจำเป็นต้องมี
จำเป็นเพราะว่าจะไปทำไร่ทำนาทำสวนเหมือนสมัยก่อนแล้วเนี่ย
ครับ อืมอืม
มันมันผมว่าเกษตรกรเนี่ยอยู่แบบลำบากอยู่อย่างยากเข็นให้คนกลางมาเอาเปรียบให้พ่อค้าหรือว่ากระทั่งไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองมาเอาเปรียบผมว่ามันมันไม่ไม่ถูกต้อง
อืม
วันนี้ถ้าเกษตรกรมีความรู้ มีความคิด
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็มีกัลยาณมิตรก็คือมีเพื่อนนะฮะที่สามารถที่จะทำด้านงานเกษตรหรือว่าไม่ว่าจะเป็นงานเกษตรหรือว่างานอื่นๆนะฮะ
ครับ
มีความคิดมีความรู้ทำ
อืม
พัฒนาให้ดีนะครับมีความตั้งใจในการทำงานแล้วก็คิดว่าธุรกิจที่เราจะทำเนี่ยจะต้องโต นะฮะใหญ่ สูงแล้วก็เกื้อกูลกับตัวเราเองครอบครัวลูกน้องบริวารรวมถึงผู้บริโภค นะฮะต่างคนต่างได้ไม่ใช่ว่าเอาแต่ฝ่ายเดียว ธุรกิจเกษตรมันต้องเริ่มต้นจากการคิดดีทำดีก่อน
ครับ
นะฮะ แล้วมันสามารถที่จะไปอย่างยั่งยืนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเอง เป็นนักธุรกิจเกษตรได้แต่อย่างเดียวก็คือว่า หาความรู้สร้างทัศนคติมีความคิดที่ดีกับอาชีพเกษตรก่อนเพราะว่าวันนี้อาชีพเกษตรเนี่ยจะแม้แต่คนทำเกษตรบางคนยังดูถูกอาชีพเกษตรเนี่ย มันก็เลยไม่สามารถที่จะไปได้ไกล
ครับ
นะฮะมีความเชื่อมั่นว่างานเกษตรสามารถทำให้ดีได้
อืมอืม
พอดีเมื่อไม่กี่เดือนผมเพิ่งไป เยี่ยมเพื่อนที่ประเทศญี่ปุ่นนะกลุ่มกลุ่มที่สมาคมที่มามาเยี่ยมประเทศไทยที่อาจารย์ทวินไปด้วย
อ่า กลุ่มที่ อ๋อจำได้ครับจำได้
นะฮะ เขาเขาเชิญผมไปเชิญครอบครัวไป
ครับ ครับ อ่า
แล้วก็พอไปเนี่ยเราก็เห็นว่าโอ้โหงานเกษตรของเขาเนี่ย
อืมครับ
ไม่ได้ เอ่อเก่งกว่าคนไทยไปสักเท่าไหร่
อ๋อ
แต่ผลผลิตของเขาเนี่ยเขาทำเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ว่าโทษนะชาวนาของเขาเนี่ย มีสตังค์มากเลยรวยกว่านักการเมืองรวยกว่าเอ่อทำงานบริษัทนี่คือเกษตรกรรวย
โอ้ อืม ครับ
คนที่ไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะเป็นเกษตรกรเป็นชาวนา
ครับ นี่แหละคือนักธุรกิจเกษตรของเขา
ใช่
อ่าครับ
และรัฐบาลเนี่ยส่งเสริมที่ถูกต้องก็คือว่า
อ่าเขาส่งเสริมยังไงเขาส่งเสริม
ไม่ได้เอ่อ ไม่ได้ไปช่วยเหลือนะฮะ
ไม่ได้เอาเงินไปแจก
ไม่ได้เอาเงินไปแจก
ครับ
แต่สร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกรเข้มแข็งขึ้นวันนี้เกษตรกรเนี่ยประเทศไทยต้องบอกว่าค่อยๆอ่อนแอลงนะฮะ
ครับ อืมอืม อืมอืม
จากเรื่องของนโยบายบางส่วน
ครับ
นะครับแต่ว่ารัฐบาลท่านก็คิดดีทำดีแต่ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่เปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าเราได้ไปเรียนรู้ของเขาว่าเกษตรกรของเขาที่เขาเข้มแข็งแข็งแรงเนี่ย
ครับ อืมอืม ครับ
เกิดจาก ความคิดก่อน
อืมอืม
การทำที่ดี
ครับ
นะสร้างแบรนด์สร้างคุณภาพของสินค้าเกษตรที่ดี
ครับ
ขายได้ราคา
โอ้
คนซื้อติดใจคนบริโภคติดใจแม้แต่ข้าวข้าวญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ อืมอืม
ที่เราทานบ้านเราแพงๆเนี่ยเขาก็ไปทำสาเกไปทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดแปรรูปได้
ครับ อืม แปลความว่าเขาทำครบวงจรเขาทำเองขายเองหรือเปล่าเกษตรกรญี่ปุ่นเนี่ย
นอกจากจะเขาไม่ได้ขายเป็น ข้าวเปลือกเหมือนบ้านเราเขาแปรรูป
อ่า โอ้ครับ
ก็คือมันเริ่มเกิดธุรกิจเกษตรขึ้นมา
นั่นนะสิครับอ่าอ่า
ต่อเนื่องนะฮะทำผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดจากผลผลิตที่มีอยู่
มี มีอุตสาหกรรมภายในอุตสาหกรรมครัวเรือน
ครับ
เกิดขึ้นในครอบครัวเกษตรกรญี่ปุ่น
ถูกต้อง ครับ
เลยทำให้เกษตรกรญี่ปุ่นเนี่ยมีสตังค์
ครับนอกจากนั้นยังมีพวกมะเขือพวกเมลอน
ครับ
นะฮะที่ทางฮอกไกโด
อืมอืมอืม
นะฮะเขาทำโรงเรือนเตี้ยๆอากาศเขาเย็นนะฮะแล้วก็สามารถที่จะทำผลิตได้คุณภาพวันนี้ผลผลิตบางส่วนนะฮะ
ครับครับ ครับ ครับ
เขาไม่ได้ขายนอก เกาะเลย
ครับ
บริโภคในเกาะก็หมดแล้ว
อืมครับผมครับ
นะหรือว่าอาจจะส่งเข้าไปที่เมืองหลวงที่โตเกียว
อืม
บางส่วนในคุณภาพดีก็ส่งมาที่ประเทศไทย
ครับ
นะฮะหรือไปยุโรปอเมริกาแต่ผลผลิตของเขาถ้าของดีๆนะบริโภคภายในก็หมดแล้ว
โอ้แหมตอนนี้เรียกว่าหยดสุดท้ายแล้วนะ
ครับผม
<laughs> คุยกันหยดสุดท้ายแล้ว
ครับ
ยังไม่จบสักทีเดียวนะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากสำหรับรอบนี้นะฮะแต่รอบต่อไปขออนุญาตตัวนี้แหละชุดนี้เก้าอี้นี้
ฮะ ครับผม ยินดีครับยินดีครับ
นะ ที่จะที่จะคุยกันต่อนะในวันต่อไปนะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์อุดมมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม ครับยินดีครับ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 
ครับครับสวัสดีครับครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาเสนอรายการของเราในห้องสนทนาของเราวันนี้เรียกว่ามาอยู่ที่ห้องสนทนาอยู่ที่อุดมการ์เด้นที่นี่แหละครับซึ่งจะปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับยังมีความรู้อีกมากมายที่จะนำเสนอเวลาเสนอรายการหมดพอดี The List Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ดูรายการนี้รายการนี้จะนำต้นแบบมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะวันนี้กับผมผู้ดำเนินรายการถวิล สุวรรณมณีพร้อมด้วยอาจารย์อุดม ฐิตวัฒนสกุลต้องลาท่านผู้ชมกันด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่